พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมดาเนียลบทที่สิบสองข้อที่สิบบันทึกว่า คนเป็นอันมากจะชำระตนเองทำให้ตนเองสะอาดหมดจดและถูกถลุงแต่คนชั่วจะยังทำการชั่วอยู่และไม่มีคนชั่วสักคนหนึ่งจะเข้าใจแต่บรรดาคนฉลาดจะเข้าใจ ข้อคิดจากพระวจนะ วิถีมนุษย์ในวาระสุดท้าย หนึ่ง จงเป็นคนที่ฉลาดพอที่จะเข้าใจถึงสิ่งที่พระเจ้าทรงสำแดงและสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันสถานการณ์ต่างๆส่งเสียงเตือนให้เราพร้อม สอง จงเป็นคนที่ฉลาดพอที่จะชำระตนเองจากความสกปรกมลทินบาปของโลกชำระด้วยพระวจนะด้วยพระโลหิตและด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ สาม คนโง่ไม่ได้หมายถึงเรียนน้อยหรือรู้น้อยแต่หมายถึงความเข้าใจชีวิตน้อยแยกแยะไม่ได้ระหว่างดีกับชั่วเมื่อแยกไม่ได้จึงเลิกชั่วไม่ได้ขออย่าให้เราเป็นหนึ่งในนั้นขอพระเจ้าอวยพรค่ะ